ตายครับ ตายครับโห ยิงเพลินเกินห้ามใจ
Nice double kill.
ว่าไงครับแม่วิ่งมาให้ยิงเหรอครับ
Three in a row, line them up.
101 นี่มันดีจริงๆดีจริงๆ ยิงมันจริงๆ
Amazing, that's the kind of showing off I love.
โอ้โหยิงอีกโหอะไรมันจะ
Titan ready. Call it any time, pilot.
ฆ่าเดือดขนาดนี้ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านนะครับอยู่กับผม gongza อีกแล้ววันนี้ท่านในเกม Titanfall 2 นะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงปืนกระบอกหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกฮิตเลยใน Apex Legends นะครับผมสำหรับกระบอกนี้ครับ อันนี้ในเกมนี้จะเป็น R101 ซึ่ง R101 เนี่ยจะอยู่ในภาค 1 นะครับผมแต่ว่าในภาค 2 ก็จะมี R101 R201 แล้วก็ R301 ในเกม Apex Legends นะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นปืนที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของ R301 เลยนะสำหรับ R101 Carbine นะครับผมซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับก็ไม่สามารถเล็งแบบ Iron Sight ได้นะครับก็คือต้องมี scope เท่านั้นนะฮะแล้วก็ไอ้ที่ใส่ผมก็จะเน้นเป็นกระสุนที่เยอะขึ้นแล้วก็เล็งไวนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันโอเคก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผมไปลุยกันดีกว่าครับ มาครับผมลุยกันดีกว่า หุ่นเราเป็นไอออนนะครับโอเคมาลุยกันครับสำหรับปืนนี้ครับผม
Okay, pilot,
ไม่ต้น กำเนิดของ
let's get this job done.
301 ครับเรียกว่า101 เลยซีรีส์แรกนะโอเคสแกนไปก่อนละ สแกนไปก่อนละโอเคขึ้นบนครับเรามีกล้องครับปืนเราติดกล้องแต่มันโอ้โหไกลมาก โอ้มุมนี้มุมนี้โอ้โหมุมนี้ ขวามือมีคนหรือเปล่า ยิงบอทก่อนยิงบอทก่อนนะครับยังไม่เห็นคนเลย โยนไปก่อนฮะ สแกน ว่าไงเพื่อนตายหนึ่งครับโอ้เยอะมาก โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมาก ผมไปอ้อมฝั่งนี้ดีกว่าแล้วก็จะขึ้นไปเมื่อกี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวโดนนะ โอเคอ้อมนี่ดีกว่าอ้อมนี่ดีกว่า เฮ้ยติดแล้วเมื่อกี้เอาศัตรูแล้วน่ะเอาโทษทีเพื่อนขอโทษ ไม่คิดว่าจะมากันพอดีโอ้โหศัตรูเยอะมาก นั่นคนนั้นน่ะ ตายครับ อ่ะไปก่อนปาไปก่อนนะ ทำไงเพื่อนตายครับ
I hired the right pilot, that's for sure.
อะไร เพื่อน เอ้ยไม่ตาย ได้อยู่หุ่นจอจะมาแล้วครับ ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนก่อน มีคนยิงหลังมา ซ้ายก็ยิงมายิงกันทุกทางเลยเนี่ย สแกน มีหนึ่งตัวตรงนี้ออกมาออกมาทางรูเลยเพื่อนเอาออกไม่ได้โทษที เมื่อกี้ยิงไปแล้วไม่ให้ออก ไงเพื่อนข้างหน้ามีเยอะเพื่อนโอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเมื่อกี้ เลือกทางไม่ถูกเลย โอเคยิงได้อยู่นะยิงได้อยู่นะ ฮึบสแกนครับ อ่ะปาเปิดไปก่อน บอทก็ยิงไปก่อนนะฮะ ยังไงก็ต้องใช้แต้มในการเรียกหุ่นนะครับ ข้างหน้าเหมือนจะมี ไปไหนหมดแล้ววะ ผมเห็นหมดละ เหมือนเป็นตัววิ่งเร็วปะใช่ครับ โอ้โหเพื่อน ไม่แบ่งกันเลยเพื่อน
They don't stand a chance.
เพื่อนขอยิงบ้างเพื่อนไม่ให้
We're winning big time.
เราเลย
Good moves, pilot.
ข้างบนมี โอ้ โหพอยิงข้างบนก็เจอทางซ้าย <laughs> โอ้ยอะไรมันจะ ช็อตดีขนาดนี้นั่นไง บินกันสนุกสนานเลยน่ะ
Well on your way to getting your Titan.
ตายเพื่อน โอเค
Pilot, your Titan is standing by. Call him when ready.
ขึ้นบนนะอยู่ข้างบนปะไททันมาแล้วครับ เรียกหุ่นก่อนเลยแล้วกัน
Stand by for Titan call.
โอ้เราหุ่นเรามากันเต็มเลยตอนนี้ ไม่อยากยังไม่อยากใช้หุ่นเลยสแกนทีนึงก่อนอ่ะสแกนก่อนครับโอเคขึ้นหุ่นครับ คือตอนนี้เรียกได้ว่ากดศัตรูยับเลยฮะ
Pilot online.
คือแบบ ไม่ต้อง เกิดเลยอ่ะโอ้ยของเพื่อนใช่ไหมเนี่ยโอเค
Our friendly pilot has ejected. Friendly Titan down. Enemy Titan destroyed.
อะไรวะเพื่อนฮะอย่าขวางทางมีตัวตรงนี้ปะ โอเคมีตัวมาแล้วครับยิงไปก่อนเลย โอ้ตัวนี้ด้วยโอ้ชอบเลยครับตัวอย่างนี้
Friendly pilot attacking the Titan.
ระยะไกลเราได้เปรียบครับอย่าให้เขาเข้าใกล้ก็พอ
Enemy pilot destroyed.
มีตัวเหยียบด้วย กดค้างเลยครับ โอเค reload โอเคได้อยู่เข้ามาเพื่อน โอ้
Critical damage.
ย
Take evasive action. Our friendly pilot has ejected.
ระเบิดอีกแล้วโอ้มันจะจุดไฟเผาเราเฮ้ยข้างหน้ามีคนนี่หว่า
Enemy pilot attacking. You are being engaged by multiple Titans.
เรากระสุนก่อน เอาขึ้นไป โยนกับดักไว้ก่อนครับ
Laser core ready.
reload ก่อน อันนี้มาแล้ว
Critical damage.
สวัสดี ครับ
Advise cover.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Warning. Reactor is vulnerable.
ไปเลยครับอ้าว เพื่อนมาทำอะไรอ่ะ
Severe damage incurred.
เรียบร้อยบึ้มบั้มไปดิ
Titan takedowns are a huge victory.
บึ้มบั้มไปดิเพื่อน
Good work, pilot.
บึ้มบั้มไปดิเพื่อน โอ้นั่นมันโอ้โหโดดลงมาแล้วเจอตัวนี้ครับแม่พลาดเลย โอ้ตัวแมทริกครับแหมมันยืนตรงนู้นเลยอ่ะเมื่อกี้ สแกนครับ หน้าผมจะมีคนปะ มีคนหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้คนหรือหุ่นครับ อันนี้คนนะ
Impressive fighting. We're really winning this thing.
เอ้ยว่าเอ้
Keep it up.
ย นั้นหุ่นแน่ๆเลย โอเคสแกนหน่อยครับ เห็นคนละ ตายครับ
Titanfall ready and prepared.
ตายครับเพื่อน ที่เรายิงบอทแค่2ตัวก็ขึ้นแล้วเนี่ย
Your Titan is ready.
เอาได้แล้วโอเคสวยครับเรียกหุ่นเลย
Stand by for Titanfall.
ปืนมันแม่นดีนะชอบ ไปครับ เข้าหุ่นครับไปเลยต่อ ครับ
It is good you returned safely, pilot. Friendly Titan attacking your target.
กดค้างเลย ครั
Friendly pilot has engaged. Warning, multiple enemy pilot attacking.
บเรียบร้อย
Friendly Titan down.
เปิดตัวเองครับ
What a sharpshooter.
ได้ไหมเพื่อน ไปไหนแล้ววะ
Warning, enemy pilot attacking. Friendly Titan down.
โอ้ รีโหลดก่อน ดึงออกใส่ใหม่ โอ้นี่แต้มเราถือว่านำมากเลยนะเอ้ย ปูนมาละ
Warning, enemy pilot attacking.
กดค้างแล้วโอ้เข้าไปเต็มหน้าไปดิเพื่อน
Outnumbered 2-1.
มา
Offensive option.
โอ๊ยโดนข้างหลังเหรอเนี่ยผมโดนอะไรข้างหลังวะ
Hostile pilot on call.
เราไม่ไหวต้องถอยวะต้องทิ้งวะ
Friendly pilot attacking your target.
ว่าไงเพื่อนแม่บังอาจโดดมา
Beautiful. I love it when they light up the place.
โอเคโยนไปก่อน ว่าไงเพื่อน โอเค โอเคขึ้นบนครับ ตายครับ ตายครับโห ยิงเพลินเกินห้ามใจ
Nice double kill.
ว่าไงครับแม่วิ่งมาให้ยิงเหรอครับ
Three in a row. Line them up.
101 นี่มันดีจริงๆดีจริงๆ
Amazing. That's the kind of showing off I love.
ยิงมันจริงๆ
Titan ready.
โอ้โหยิงอีก โหอะไรมันจะฆ่าเดือดขนาดนี้สวัสดีเพื่อนข้างบนเหรอ
Call it any time, pilot.
ไปไหนแล้วเพื่อน <laughs> ยังไม่เรียกหุ่นเลยยังไม่เรียกหุ่นยังไม่เรียกหุ่น โอเคเกิดมาครับ
Stand by for Titanfall.
เรียกหุ่นครับเดี๋ยวเราก็กด โอเคสวยครับสแกนไปก่อน ขึ้นยานไม่ได้ขึ้นยานขึ้นหุ่นนี่แหละ โอเคดูเดือดครับไป
Entering control, pilot.
ผมมีหุ่นตัวหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องโมนาดแน่ๆเลยอะ
They don't stand a chance. We're winning big time.
รอก่อน
Good move, pilot.
ยิงหน้าไปดิ โอเค reload
Friendly pilot attacking your target.
โอเค เพื่อนเกาะหลังเราด้วยครับ
Friendly pilot is killed.
สวัสดีครับพี่
Friendly Titan attacking your target.
อ๋อมีตัวลอยบินไป แล้ว
Enemy Titan eliminated.
สวยครับ ยิงกับดักไว้ก่อน
A friendly pilot has ejected.
โอ้ยยิ้มผมยิ้มเลย ดิ
Friendly Titan down.
มาเลยเพื่อน ultimate มาแล้วเอาไปตรงหลังตรงหลัง
Multiple Titans engaged. Advise you prioritize your targets. Laser core ready.
สวัสดีครับ
Laser core.
เอาไปเลยครับผมให้เต็มเต็มไม่ต้องทอน
Warning, enemy pilot attacking.
นะครับ
Warning, major damage sustained. Enemy Titan down. Warning, hostile pilot on
ต่อยหน้าดิมันต่อยไม่โดนนะเพื่อนเอาอะไรวะเนี่ย
Double time.
โอเคได้อยู่
Warning, enemy pilot.
ว่าไงเพื่อนยิงฟรีดิ
Great triple kill, pilot.
triple kill ไปเลย
Critical damage.
Nice work, pilot.
ชนะครับทุก คนสวย
That's how you do it.
โอเคดูเดือดครับ ว่าไงครับพี่ โอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะครับ ว่าไงครับพี่ สวยอยู่เพื่อนอาจจะเป็นมาละ เราไปยิงยานมันแล้วกันนะ เอา อะไรมาเมื่อกี้ อ๋อ ultimate พอดีครับแล้วมาโดนผมเฉยเลย <laughs> สุดยอดแล้วชนะครับทุกคน โอ้ถือว่ายิงเดือดมากครับเกมนี้นะครับ ดุเดือดดุเดือดนะฮะ ก็ทำลายยานได้ไม่ได้ก็ตามนั้นแหละฮะ ตัดไปตอนจบเลยแล้วกันนะครับศัตรูมันหนีแล้วเพื่อนเพื่อนต้องยิงยานมันให้พัง ต้องตัดแล้วเพื่อนยิงยานมันยิงยานมัน ยานมันจะพังไหมยานจะพังไหม ไม่มีใครมีไอ้นี่เลยอะไม่มีใครมีระเบิด <laughs> ยานมันหนีไปแล้ว <laughs> Goodbye world <laughs> แต่เราก็ชนะครับทุกคน แหมสกอร์ดูเดือดครับปืนมันดีจริงนะปืนนี้แบบยิงคนมันมากผมบอกเลยนะครับ ดุเดือดเลือดพล่าน The best โอเคผมวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืน R101 นะครับก็สำหรับใครอยากให้ลองเล่นกระบอกไหนก็ขอกันมาได้นะเรียกว่าเป็นปืนก่อนที่จะไปในส่วนของจักรวาลใน Apex Legends นะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับก็เป็นหนึ่งปืนที่ มันเป็นปืนที่ยิงดีตั้งแต่101แล้วนะครับ201 301ก็คือดีไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ301นี่ถ้าเกิดแต่งเต็มนี่คือบอกว่าอย่างนิ่งนะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคนไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ